พี่เอครับน้องตัวนี้กับ แม่นี้นี่มีคนเห็นยังครับพี่คนเห็นเยอะไหมครับ
ครับ ยังไม่มีใครเห็นเลยเนี่ยเพิ่งจะมีเราเจ้าแรกเลยดิ
นี่เราพี่เอาแอบไว้หรือว่าไงครับพี่
ถามว่าแอบไว้ไหมพี่ว่า
ลูกข้างๆนี้ลูกแรกเหรอพี่โอ้โห
4 ปีกว่า ใช่4 ปีจะ5 ปีแล้ว อันนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
โอ้โหใหญ่มากครับผม
เป็นไงบ้าง
คอพี่เอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมแต่ละตัว โหดูครับผม
ตะเภาทองตัวนี้นะครับผมตะเภาทอง
ใหญ่มาก ตะเภาทองนี้ได้มาจากไหนครับพี่
ได้ไปจากพี่โอชายันครับ
จุดเด่นของน้องตะเภาทองตัวเนี้ยที่พี่เอชอบพี่เอไปเห็นคือตรงไหนครับพี่
ครับผม คือวงเขาเลยตัวนี้นะครับ จุดเด่นอยู่ที่วงเขานะความยาวความกว้างความลึกแล้วก็กระดูกแข้งขา
ครับ
ครับผมตัวนี้
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่คอกพี่เอนะครับ ตัวนี้ชื่อน้องอะไรนะพี่
ชื่อน้องตะเภาทองครับ
โอ้โหดูครับผม
ตะเภาทองตัวนี้นะครับผมตะเภาทอง
ใหญ่มาก ตะเภาทองนี้ได้มาจากไหนครับพี่
ได้ไปจากพี่โอชายันครับ
แล้วจุดเด่นของน้องตะเภาทองตัวเนี้ยที่พี่เอชอบพี่เอไปเห็นคือตรงไหนครับพี่
ครับผม คือวงเขาเลยตัวนี้นะครับ จุดเด่นอยู่ที่วงเขานะความยาวความกว้างความลึกแล้วก็กระดูกแข้งขา
ครับ
ครับผมตัวนี้
เนื้อตัวครับพี่
ถือว่า มาดีเลยนะ ในความคิดพี่นะพี่ว่า
เนื้อตัวเขาก็ดีมากนะผม
ใช่ครับผม
โอ้โห ดูว่าผมเดี๋ยวให้ดูโครงดูขาดูเขา
ตะเภาทอง
ตอนนี้สูงเท่าไหร่ครับพี่
160ครับผม160ครับ
160
ใช่ครับ160ครับตัวนี้
อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อายุตอนนี้4 ปีกว่าครับ4 ปีครึ่งครับ4 ปีครึ่ง
พ่อเป็นป่าเพชรลำพูแล้วส่วนแม่เขาแล้วพี่
แม่จะเป็นสาย ชลบุรีครับผม
อ๋อแม่สายชลบุรี
ครับ ไม่ค่อยนิ่ง
โหแต่สูงใหญ่มาก
ต้องให้คนเลี้ยงจับ เพราะพี่นานๆจะเข้ามาคอกทิ้งอาจจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเจอคุณหน้าคุณตา ตัวนี้ก็ ทับไก่ทองอยู่ตอนนี้ก็37 วันแล้ว รอผสมผ่านรอบอยู่ครับผม
รอผ่านรอบ
ถูกต้องครับ
คือโอ้โห น่าลุ้นมากครับพี่ตะเภาทองกับไก่ทอง
ใช่ เขาค่อนข้างจะดื้อหน่อยนี่
อืม
ลองไม่ได้ภูเขาไม่ออกมาแล้วขี้อายแล้ว
โอ้ ตื่นนะผมผิดกลิ่น
ครับผิดกลิ่นนะครับดูวงเขา
โอ้โห เขาสวยมากครับผมเขาสวยมาก
<laughs> พี่ว่าใหญ่กว่าไก่ทองอีกนะเขา
อือหือ
ตอนเย็นๆเนี่ยเดินลงทุ่งเวลาเขามาเที่ยวดูเนี่ยเขาบอกโอ้ไก่ทองสวยจังที่ไหนได้
โอ้โห ที่ไหนได้ตัวเมีย
<laughs> ที่ไหนได้เป็นตัวเมีย
ตะเภาทอง
ใช่ตะเภาทอง
แบ่งกับพี่โอชายันมาแพงไหมครับพี่
ตัวนี้แบ่งมา1.7 ล้านครับ
อืม
ใช่ตัวนี้แบ่งมา1.7 ล้านครับ เมื่อประมาณวันที่20 กุมภาที่ผ่านมา20 กุมภาที่ผ่านมา
น้องตะเภาทองนี่ มีรางวัลติดมาไหมครับพี่หรือว่า
น้องตะเภาทองนี่ช่วงนั้นไปไว้กับพี่โอพี่โอก็เดินสนามนะได้ที่2ที่ 3อยู่นะที่พี่เห็นติดตาม
อืม ก็คือรางวัลเยอะใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับผม ก็รอผ่านรอบถ้าท้องกับไก่ทองพี่ว่าน่าติดตามเลยครับคู่นี้
โอ้โห ยักษ์บวกยักษ์ใหญ่บวกใหญ่
ใช่ครับน่าติดตามเลยล่ะพี่แบบการันตีเลย
แล้วแม่ นี้สวยด้วยครับ
ใช่ใช่ครับผม
สวยไม่แพ้น้องไข่มุกเลยครับผม
<laughs> สวยไม่แพ้กันเลยตัวนี้
ขอดูคงดูขาหน่อยครับพี่ ปกติเขาเชื่องไหมครับพี่
ก็ นิสัยเขาจะประมาณนี้นะครับผมดุกดิกดุกดิกครับแต่เขาน่ารักครับดุกดิกดุกดิกประมาณนี้นะครับ
อืม ก็จะโอ้โหถ้าเกิด
ห่วงตัวนิดนึง
คนแปลกหน้าก็จะมี
ครับสาวสาวสวยก็จะห่วงตัวนิดนึงอะไรนี้
อ๋อครับผม
เจอชายหนุ่มแบบว่าจูงก็จะแบบเล่นตัวหน่อยนึง
โหแต่ยาว ยาวลำตัวดีครับผม
ครับผม ผมว่าเป็นแม่ควายแบบโอ้โหเกรดนี้หายากนะ
ครับผมหายากจริงครับ
ครับหายากนะในความคิดผมนะ
คือเรามองส่วนสูงเขาแล้วก็มองลำตัวเขาด้วย
ครับพูดถึงความ smooth เนาะแข้งหน้าขาหลังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ลำตัวเขาหน้าตาดั้ง
ใช่ครับพี่
หน้าหวานดั้งโด่ง ท้ายดีก็ ครับ ถือว่าเป็นแม่บล็อกอีกตัวหนึ่งของคอกควายยิ้ม อีกตัวหนึ่งเลยที่ว่าที่น่าติดตาม
อื้อหือต้องรอดูให้ได้นะครับผมถ้า เกิดสมมุติว่ามีทายาทกับเจ้าไก่ทองปุ๊บโอ้โห จะมีคนจองลูกก่อนไหมเนี่ยพี่
<laughs> ขอให้ท้องอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ
<laughs> อือหือ
37 วันแล้วก็ลุ้นอยู่
ไก่ทองก็ใหญ่ตะเภาทองก็สวย
ใช่ครับ วงเขาแบบผมชอบวงเขาเขามากนะใหญ่กว่าไก่ทองอีกนะวงเขาเขาเปิดกว้างนะ
อืมใช่ น้องครับเดินเดินหมุนหน่อยได้ไหมครับ
เดินได้เหมือนเห็นวงเขา
โอ้โหใช่ครับผมตรงเขานี่เปิดกว้างมาก
ดูวงเขากดหน้าต่ำลงหน้านิดนึงให้เห็นวงเขาเหมือนเดิมครับนะฝากติดตามด้วยคอกควายยิ้มนะครับอันนี้ก็เป็นแม่บล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับนะนอกจากไข่มุกก็จะมีแม่บล็อกก็มีตะเภาทองนะครับแล้วอีกตัวก็เป็นแม่แก้วนะครับผมก็จะพาไปชมตัวนี้ก็น่าติดตามเลยถ้าท้องไก่ทองปุ๊บผมคิดว่าสนุกแน่นอน
พี่เอครับสมมุติว่ามันท้องแล้ว
ครับผม
พี่เอจะเก็บลูกไว้หรือว่าจะปล่อยด้วยครับ
ได้หมดครับนะผมไม่หวงนะครับใครจะแบ่งก็ได้อะไรก็ได้หมดแหละครับผมนะ
เพื่อแบบว่า คนติดตามดูแล้วแบบว่ามันจะเจาะอยากจองไว้อย่างนี้
ใช่ครับ ในคอกตัวรักทุกตัวแต่ถ้าท่านใดแบบอยากได้ผมก็แบ่งให้ได้หมดอ่ะนะไม่ซีเรียสืนะครับสมบัติผัดกันชม
อ ม พี่เอครับแม่นี้ชื่อแม่อะไรครับพี่
ครับ แม่แก้วครับผม
แม่แก้ว
แม่แก้วครับ
ตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
แม่แก้วนี่อายุตอนนี้ ปีอยู่นะ4 ปีกว่าแล้วเนี่ย
4 ปีกว่า
ครับ
ลูกเป็นลูกข้างๆนี้ลูกแรกเหรอพี่โอ้โห
4 ปีกว่า ใช่4 ปีจะ5 ปีแล้วอันนี้เป็นลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
โอ้โหใหญ่มากครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ที่เราเห็นอยู่นี่คือ <laughs> ลูกเพชรสยามนะผม
ลูก
ตัวใหญ่มากลูกกี่เดือนนะพี่
5 เดือนครับเกิดวันที่19 มิถุนา 67
เมื่อกี้พี่เอได้เอารูปที่ตอนเขาเกิดใช่ไหมครับผม
ครับผม
โอ้โห กับดูตอนนี้ครับผมโอ้โหยังใหญ่
ตัวเท่าจะหน้าอกพี่ละ5 เดือน
ใหญ่จริงๆ
อันนี้เป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งเลย ทีเด็ด
แม่แก้วนี่4 ปีกว่าใช่ไหมครับพี่
ครับ4 ปีจะ 5 ปีนะครับ4
สี่
ปีปลายๆแล้วเนี่ย
ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ส่วนสูงก็ประมาณ157
157
ครับ157ครับ
โอ้โหแต่ผลงานเขานี่
เฉียบขาดมาก
เฉียบขาดมากครับผม คือพี่ไปเจอมาที่ไหนอีกแล้วครับพี่
ตัวนี้เหรอครับตัวนี้ก็อยู่ที่ไซงามครับ
อื
กำแพงครับผม
ม
พอเห็นปุ๊บก็อย่างที่บอกครับว่า นะ โดนใจเลยครับผม
พี่เอครับน้องตัวนี้กับ แม่นี้นี่มีคนเห็นยังครับพี่คนเห็นเยอะไหมครับ
ครับ ยังไม่มีใครเห็นเลยเนี่ยเพิ่งมีเราเจ้าแรกเลยที่เห็น
นี่เราพี่เอาแอบไว้หรือว่าไงครับพี่
ถามว่าแอบไว้ไหมพี่ว่าน่าจะเป็นทีเด็ดเลยล่ะตัวเนี้ย
<laughs> ทีเด็ดเลยครับผม
พี่ว่านะก็ดูดิเนี่ย5 เดือน
ลูกใหญ่มาก คือ
ครับ
ในคอกนี้ไม่ใช่มีแต่แบบตัวเด่นๆที่เราไปดูมาเมื่อกี้คือเด็ดหลายตัวเลย
ก็เดี๋ยวพาไปชมหลายตัวอยู่เหมือนกัน
โอ้โห เป็นไงบ้างครับพี่ลูกเพชรสยามตัวนี้เป็นที่พอใจไหมครับ
ครับ ก็เป็นที่พอใจมากเลยครับก็เดี๋ยวสนามอุทัยเนาะ
ครับ
ผมก็จะเอาไปเดินเลยล่ะเดินแข่งกับรุ่นพี่สนามอุทัยืก็ 8 เดือนพอดี
อ ม
ครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยว8
อ๋อ
เดือนเดี๋ยวพาไปดูว่าเขาพัฒนาการขนาดไหนหรือท่านใดอยากเห็นตัวจริงก็มาที่คอกควายยิ้มได้ครับผม
โอ้โห มาชมดูว่าตัวใหญ่ขนาดไหน
ตัวนี้ผมนำเสนอเลยครับผมและเป็นน่าจะเป็นตัวรักของผมอีกตัวรองจากไก่ทองเลยนะชั่วโมงนี้นะ
ควะ เมื่อ
ครับผม
เมื่อกี้พี่เอหลังไมค์พี่เอบอกว่า อัตราการโตนี้ไล่เลี่ยกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
กับเจ้าไก่ทองตอนเด็ก
ใช่ครับผม น่าจะมาดีกว่าไก่ทองตอนที่ไก่ทองเป็นเด็กเลย
ๆอืม
ตัวนี้ครับ
โอ้โห
แม่เขาก็เนี่ยตอนนี้ท้องไก่ทอง2 เดือนแล้วแม่เขา
แม่ท้องไก่ท้องอีก
ครับผม
โอ้โห
ท้องไก่ทอง2 เดือน ผมก็คิดว่าเป็นน่าจะเป็นแม่ส่งลูกแล้วตัวนี้ครับแม่ส่งลูกแล้ว ถ้าลูกออกมาขนาดนี้นะครับวน
แม่เขานี่ลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับผม
กับแม่แก้วครับตรงนี้
แม่แก้วลูกพ่อกล้วย
หนุ่มวนวนวน แม่เขาก็จะห่วงลูกนิดๆห่วงตัวหน่อยๆครับ แม่เขายาวนะแม่เขายาว
โอ้โหแต่
ดูท้ายลูกก็สวยดูท้าย
ครับผมสวยท้ายแน่นตับ ขาเขอใหญ่ครับผม โอ้โห คอกพี่เอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมแต่ละตัว ตอนนี้ท้องเจ้าไก่ท้องถ้าเกิด ทายาทออกมานี่คือมีคนสนใจก็ มาดูได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับ ใช่ครับผมนะ ก็คอกผมไม่ห่วงสักตัวเลย
อย่างคอกพี่เอนี่เป็นอย่างคอกอื่นไหมครับคือแบบว่า พอมีลูกคลอดออกมาปุ๊บคนชอบมาดูแล้วจองได้ไหมครับหรือว่าไงครับ
ก็ได้นะได้ครับผมได้เลยไม่มีปัญหาเลยครับผม
อืม
ได้เลยไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวจะหาว่าแบบมีของดีแล้วกักหรือเปล่าเราไม่ครับผมเราก็ ใครต้องการอยากจะก็เราก็แบ่งปันกันได้ครับผม
มาได้ทุก ระดับเลยใช่ไหมครับผมเกษตรกรนี่
ถูกต้องครับถูกต้องครับโอ้ได้หมดเลยครับมีทุกราคาครับ
มาได้หมด อืม
มีลูกควายตั้งแต่50,000เลยครับผม
โหบางทีแบบเกษตรกรบอกโอ้โหแม่ใหญ่ขนาดนี้
มีนะ50,000ก็มีนะ
ไม่กล้าเข้ามา 50,000ก็มี
ลองมาดู
โอ้โห
ใช่ว่าจะคอกใหญ่ๆแล้วอุ้ยควายแพงไม่ใช่นะครับผมเรามีทุกราคาครับ
คือที่ทำอยู่ตรงนี้ก็เอาใจเกษตรกรด้วยเมื่อกี้
ถูกต้องครับครับเอาเกษตรกร
เจ้าไก่ทองก็ทับเพื่อเกษตรกรด้วยครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกแรกคือท้องไอเป็นลูกของบิ๊กอุทัยเหรอพี่
ใช่เป็นบิ๊กอุทัยครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ลูกแรก
ก็ถือว่าโอเคเลยครับแข้งขากระดูกใหญ่ครับตอนนั้นเขาก็ขายไปแล้วครับผมถือว่าใช้ได้เลย
อืม
แม่ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่ส่งลูกอีกตัวหนึ่งของคอกควายยิ้มเลยครับตัวนี้
โอ้โห สวยครับสวยส่งลูกดีด้วยครับผม โอเคครับพี่เอพาไปชมตัวต่อไปหน่อยครับพี่
อ่ะไปเราไล่กันดีกว่าเนาะม้วนเดียวจบเลยตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น
ได้ครับผม
แสงทองแสงทองคือเป็นควายตัวแรกที่ผมนำเข้ามา
อ
ครับนู่นคืรับตัวเผือกครับเป็นตัวควายตัวแรกเลยตอนนี้ท้องไก่ทอง4เดือน
ม
ท้องไก่ทอง4เดือน
แล้ว
อายุของแสงทองก็ตอนนี้2 ปีครึ่ง
เป็นลูกใครเหรอพี่
แสงทองเป็นลูกของเหินฟ้าครับผมเหินฟ้าเป็นลูกของ แก้วฟ้าครับผม
อืม
ใช่ เหินฟ้าก็จะเป็นควายลำนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกเจ้าแทนคุณของท่านรองอเนกนะครับผมตัวนี้
อ๋อมีติดคอกด้วย
ใช่ครับผมอันนี้อายุ2
โอ้โห
ปีเต็มเกิดวันที่2 ธันวาครับผม ล่าสุดก็ไปได้รองแชมป์มาที่งานห้วยแถลงครับตัวนี้
ห้วยแถลงโคราชนะครับผมโอ้โห
ล่าสุดได้รองแชมป์มาครับอันนี้ก็เป็นนางงามตัวก็ตอนนี้น่าจะ148แล้วอายุ2 ปี
อืม
ครับ
โอ้โหจะ150แล้ว
ลำตัวค่อนข้างก็มาดีเลยนะครับผมเนาะ
พี่ครับ
ครับผม
สองตัวนี้คือใส่พ่อไหนครับพี่
ไก่ทองครับผมไก่ทองครับตัวเผือกท้องละไก่ทองเนี่ยตัวนี้ก็คือว่ายังเดินสนามอยู่ครับผม
ไก่ทองใช่ไหมครับ อ๋อครับผม
ครับอันนี้ก็คือแม่หงครับแม่หงก็ตอนนี้จะเป็นรถแลกควายครับผมล่าสุดที่ว่าพี่ไปแลกควายมาไงเอารถแลกควายก็คือตัวนี้แหละครับแม่หง
ครับ คือมีน่าจะคนเดียวในประเทศน้องพี่ <laughs> โอ้โห
ใช่ใช่อันนี้เอารถไปแลกควายครับ
ที่แบบว่าโอ้โห
ถูกต้องนี่ก็
กระหึ่มโซเชียลอ่ะพี่
<laughs> นี่ก็ ทับไก่ทองรอผ่านรอบอยู่นะครับผมรอผ่านรอบอยู่
ครับ
ครับอันนี้ก็ลูกสาววัย3 เดือนนะครับ3 เดือน
ลูกสาวเป็นลูกใครเหรอพี่
ลูกสาวก็เป็นหลานของลุงเพชรเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นลูกของลุงเพชร
อ๋อ
ครับผม
ก็มีได้เชื้อลุงเพชรมานะครับผม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ ตัวนี้นางตัวนี้ก็เป็นลูกสาวของตัวนี้ครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็อายุปีครึ่งครับ ส่วนสูงก็เริ่มมาดีนะผมว่ามาดี
พ่อไหนเหรอพี่
พ่อโชกุนครับ พ่อโชกุนครับตัวนี้พ่อโชกุน
อ๋อ โอ้พี่เอนี่จำได้ทุกตัวเลยใช่ไหมพี่
จำได้ ส่วนตัวนี้ก็แม่เดือนก็จะเป็นลูกของ ดาวซีพีนะครับผม
ครับ
ส่วนสูง156ตัวนี้ครับผมเป็นรถแลกควายเหมือนกันอีกคันหนึ่ง
อืม
ครับรถแลกควายคันหนึ่งส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกชายเขานะวัย5 เดือนเป็นลูกชายเจ้าใหญ่หมกแถวของพี่ณ
โอ้ลำตัวยาวมาก
ครับผม อันนี้เป็นดาวซีพีดาวซีพีจุดเด่นเขาก็อย่างที่บอกว่า เขาเรียกว่าลำตัวจะยาวเนาะ
ใช่ครับพี่
ใหญ่และยาวต้องดาวซีพีประมาณนั้นนะครับผมต้องมีติดคอกนะครับสายดาวซีพี
อืม
อ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นควายฝากผสมครับควายฝากผสม
ครับพี่
สองตัวนี้
อ๋อควายฝากผสมเราเอามาอยู่คอกใหญ่เราเลยอ๋อ
ถูกต้องครับผมนะมาตรฐานเดียวกันเลยเราจะไม่มีแยกนะครับควายฝากผสมก็เหมือนควายเราต้องดูแลให้ดีต้องดูแลให้ดี
อืม เลี้ยงดูอย่างดีใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องเอาให้เหมือนควายเรากินแบบไหนก็ต้องกินแบบนั้นสิใช่ไหมควายฝากผสม
อืมใช่ครับโอ้โห
จะไม่มีแยกชนชั้นวรรณะไม่นะครับผม
โอ้นี่ครับผมเกษตรกรที่ฟังไว้เอ้ยที่จะมาฝากผสมฟังไว้โอ้โห
ครับ ครับ
ดีมากเลยครับ
ก็ เลี้ยงด้วยกันเลยครับตัวนี้ก็แม่ ลูกเขาเรียกอะไรวะลูกของเพชรสงครามนี้ออกก่อนกำหนดนะครับผมออกก่อนกำหนดครับรอดมาถือว่าโอเคแล้ว
อืม
ตอนแรกก็จะไม่รอดด้วยนะครับผม ส่วนแม่เขาก็จะเป็นพวกสายใบหยกนะครับผมนะเขาจะคล้ายกับพวกสไตล์พวกใบหยกนะครับส่วนสูงแม่ตัวนี้157นะครับผม
โอ้โหนี่
157
เรียกว่าทั้งตัวควายทั้งพันธุกรรมนี่
ครับผม
รวบรวมมาหลากหลายใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นควาย ของพี่เล็กอุทัยแบ่งมาครับแม่ลูกืเขาเป็นแม่ของเจ้าน้องสร้อยฟ้าที่พี่เล็กนะครับผมตอนนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่หลักล้านแล้วน้องสร้อยทองน้องสร้อยทอง
อ ม ครับ
อันนี้พี่เล็กเขาก็แบ่งแม่เขามาให้นะครับผมส่วนตัวนี้ก็ควายฝากผสมครับเลี้ยงด้วยกันเลย
อืม อืม
ควายฝากผสมเหมือนกันครับ
ตัวนี้แล้วพี่
ส่วนตัวนี้ โอ้เดี๋ยวพาไปดูลูกอัศวินเอ้ยลูกอะไรวะลูกเพชรสยามตัวมันล้มเลย
สวยครับพี่ สวยครับพี่ ส่วนแม่พันธุ์ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมชื่อแม่ไข่มุก เป็นลูกสาวเจ้ามารวยพ่อมารวยจูเนียร์ แม่ไข่มุกอายุ3ปีกว่านะครับผมมีลูกตัวแรกกับเจ้าอัศวินลูกเขาออกมาโห แข้งขาดีนะครับผมบอกเลยว่าน่าติดตามมากนี่ ผมแอบไปถ่ายมาให้ดูนะครับ เป็นลูก ของแม่ไข่มุกกับเจ้าอัศวินนะครับผมทุกคนจำดีๆเลยนะครับผม รอติดตามดูเลยว่าน้องตัวนี้จะโตหรือเปล่านี่ดู พัฒนาการแข้งขาเหมือนเป็นควายธรรมดานะผมแรกเกิด แต่อยากจะให้ทุกคนติดตามไว้เลยว่า จะโตแค่ไหนนะผมนี่น้องตัวนี้
นะครับตัวนี้ ใบเงินตัวนี้เป็นลูกของป๋าเงินอุทัย เป็นลูกของป๋าเงินอุทัยท้องโชกุน7 เดือน
ท้องโชกุน
ครับตัวนี้
ของพี่เล็กนะครับผม
ครับท้องโชกุน7 เดือนครับแม่ใบเงินครับวงเขาก็จุดเด่นคือวงเขาอลังการเลยตัวนี้ครับผม
แม่ใบเงินได้มาจากไหนแล้วพี่
แม่ใบเงินได้มาจากไซงามครับที่จังหวัดกำแพงครับผมตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกของพญาหงส์นะครับผม
ลูกสาวพญาหงส์
แม่เพชรหงส์นะครับผมแต่ลูกที่นอนอยู่ก็คือจะเป็น ลูกสาวของอะไรอะทะเลทองนะครับ
ทะเลทองของเจเจซี่
มาดามเจสซี่ถูกต้องครับผม แม่หงส์ตัวนี้ข้อดีของเขาคือวงเขานะครับวงเขาสวยนะครับมาละ
ใช่ครับพี่โอ้โห
พญาหงส์ หน้าตาคล้ายๆกับพญาหงส์เลยนะ
ครับ
นี่ครับ
วงเขาสวยมากครับผม
ครับพญาหงส์ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ แม่ควายตัวนี้เป็นแม่เป็นลูกของปานสุรินทร์ นะครับผม
ครับผม
อ่างก็ลึกตอนนี้ก็ท้องอยู่ ไม่ได้ท้องครับรอทับไปทองส่วนตัวนี้ก็สองตัวนี้คือเป็นลูกเขา
อ๋อพี่กับน้องเหรอครับเนี่ย
ครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกอัศวินนะครับตัวนี้เป็นลูกของ อะไรนะบิ๊กเบิร์ด นี่ครับเป็นลูกของบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ดกี่ปีครับพี่
ตัวนี้2 ปีครึ่งนะครับผม2 ปีครึ่งเป็นลูกบิ๊กเบิร์ดตัวนี้นะครับ ส่วนตัวน้องนี่ก็เป็นลูกของอัศวินครับ
5 เดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ5 เดือนครับอัศวิน5 เดือนครับ 5 เดือน
โอ้โห
แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ลูกของเพชรอุดรนะครับผมนะลูกของเพชรอุดร
สายเพชรอุดรก็มีด้วยเหรอพี่
มีครับมีครบเลยครับอ่างค่อนข้างจะใหญ่ที่ท้อง7 เดือนเหมือนกันครับสายเพชรอุดรวงกลมวงเขา
ท้องโอ้โห ท้องกับใครเหรอพี่
ท้องกับโชกุนเหมือนกันครับ นี่ครับต้องมาส่งนี้อ่างจะแบบอลังการมาก
อ่างใหญ่นะครับผม
ครับ
สายนี้นี่หายห่วง
ครับเพชรอุดรตัวนี้ครับ
ครับผมเมื่อกี้พี่เอพาไปเดินดูควายแบบว่าโอ้โหแต่ละตัว
ครับผม ครับ
แต่ละแม่ ถือว่าเป็น หลายสายพันธุ์ที่แบบว่าในตำนานด้วย
ใช่ครับ
และแม่ควายก็ดีด้วยใช่ไหมครับพี่ที่รวบรวมมาอยู่
ครับผม
AA ควายยิ้ม
ใช่ครับ
ต่อไปนี่คือจะเป็นอีกหนึ่งเหล่าเลยไหมครับที่จังหวัดอุทัยเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเหล่าควายยักษ์ไหมครับพี่
หนึ่งเหล่าไหมใจผมก็อยากเป็นเช่นนั้นนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีไก่ทองแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เราก็จะมีแบบว่าลูกของไก่ทองนะครับตอนนี้มันมีทั้งหมดอยู่16-17แม่ปีหน้าก็จะมีลูกควายประมาณลูกของไก่ทองประมาณ17ตัวนะครับผมเนาะก็
ครับพี่
ถัดไปอีก2ปีมันคงเป็นโตเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรเงี้ยเราก็เอาไก่ทองนอนไว้เลยนะครับผมเนาะ
อื ม ครับ
ก็ไก่ทองมันก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหนาทั้งลึกแล้วก็เอาแม่พันธุ์ที่เรามีอยู่เนี่ย155บวกเกือบทั้งนั้นเงี้ยใส่ไก่ทองผมคิดว่าคงจะพลาดยากนะครับผมเนาะผมก็อย่างที่ผมบอกผมจะเน้นทำควายยักษ์นะครับผมเป็นหลักๆนะครับ
ครับ อื ม พี่เอครับนี่พูดที่พูดมาเมื่อกี้คือเราวางแผนมาก่อนแล้วใช่ไหมครับพี่
วางแผนมาก่อนไหมเมื่อก่อนก็ไม่ได้วางนะแต่ผมชอบใจผมชอบควายยักษ์นะเพราะควายยักษ์เนี่ยผมมองผมว่ามันมีเสน่ห์นะครับผม
อืม ครับพี่
เวลาเจอควายยักษ์ตัวใหญ่ตัวเมียใหญ่หรือตัวผู้ใหญ่มันดูมีเสน่ห์ผมก็เลยหลงรักหลงชอบหลงรักในพวกควายยักษ์นะครับผมก็เลยหาแม่พันธุ์ใหญ่ๆพ่อพันธุ์ใหญ่มาใส่กันแล้วก็ลูกออกมาเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันตัวเล็กก็น่าจะมีน้อย
ครับผม ครับ
80% ก็จะเป็นควายยักษ์ครับ
พลาดยากใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับครับหลักๆคือทำควายยักษ์ก็เลยเอาตัวเมียตัวผู้ยักษ์มาใส่ครับผมประมาณนั้น
ครับพี่เอครับฝากคอกหน่อยครับตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนแล้วพี่
ครับ ตั้งอยู่อำเภอทับทันตำบลหนองกระทุ่มนะครับจังหวัดอุทัยธานีครับหรือเรียกว่าบ้านน้องขุยนะครับผมนะถ้ามาจากตลาดน้องขุยเนี่ยเราก็ออกมาจากตลาดน้องขุยไปทางเกาะตะหวีประมาณสัก1
ครับพี่
กิโลมองฝั่งขวามือนะครับจะมีคอกควายยิ้มอยู่นะครับผมเนาะใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดอุทัยก็แวะเวียนสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้เปิดตลอดครับไม่มีวันหยุดราชการ
ครับ
<laughs> แต่ถ้ามาเย็นๆมันก็จะดีเพราะว่าบรรยากาศข้างๆมันค่อนข้างจะดีมากสวยมากนะครับ
ก็ อืมใช่ครับผมคอกก็อากาศถ่ายเทดีใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าควายฝากผสมตอนนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นู่นทำแล้วนะทำใหม่10 คอกนะครับนั้น
โอ้โห
คอกควายฝากผสมนะครับผม
นู่นครับผมอยู่ฝั่งนู้น
ทำคอกควายแล้วครับอันนั้นนะครับก็หรือผสมจริงนะอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่นู่นนี่นั่นเขาเรียกว่าภาคใต้นะครับผมนะก็สามารถเอามาฝากผสมได้เราคิดอัตรา
ครับ
วันละ300นะครับผมนะ
วันละ 300
วันละ 300ครับ
โอ้โหอยู่อย่างเงี้ยนะพี่
ถูกต้องครับวันละ300แล้วก็ทับ 5,000 บาทนะครับผมนะ 5,000 บาทก็รับการติดนะครับผมแล้วพอติดแล้วก็ส่งลูกกลับแม่กลับประมาณนั้นครับผม
มัน เรียกว่าหายห่วงเลย
ใช่ครับ
พี่เอครับขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่
0862061269นะครับผมนะโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผมนะรับตลอด24ชั่วโมงครับดึกๆเที่ยงคืนก็รับ
โอเคครับผม ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่เอมากครับผมครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ